สวัสดีครับผมอู๋ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้มียางถอดป้ายแดงเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมพามาชมชุดแรกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone เป็นเบอร์ 265 70 R16 นะครับ265 70 R16 เป็นรุ่น Dueler HT 684นะครับ Dueler HT 684เป็นยางปี 23 นะครับสัปดาห์ 32 ปี 23 นะครับ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับ สวยๆทุกเส้นนะครับทุกล้อนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้นะครับ265 70 R16 นะครับ Bridgestone ปี 23 นะครับ4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทใส่รถตัวสูงที่เป็นขอบ 16 ได้ทุกรุ่นนะครับ ต่อไปเป็น 26565 R17 นะครับ 26565 R17 Dueler HT 684 นะครับ Bridgestone นะครับ Bridgestone สัปดาห์ 32 ปี 23 นะครับสัปดาห์ 32 ปี 23 นะครับนี่นะครับสภาพสวยๆนะครับใหม่ๆตุ่มชัดๆนะครับ สภาพใหม่มากๆถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับตัวนี้ นะครับ4เส้น 26565 R17 Dueler HT 684 ปี 23 14,500 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับต่างจังหวัดจะส่งได้นะครับต่อไปเป็น 255 70 R17 นะครับ255 70 R17 เป็น Bridgestone ครับ Bridgestone Dueler HT 685นะครับ Dueler HT ตัวนี้จะเป็นรุ่น 685 นะครับ ปลายปี 23 นะครับปลายปี 23 สัปดาห์ 42 ปี 23 นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ถอด จาก Ford นะครับ Ford Next Gen นะครับ ตัวนี้นะครับ4เส้นอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็น 255 70 R17 นะครับ255 70 R17 ตัวนี้เป็นปี 24 นะครับ ปี 24 Dueler HT 685 นะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆเหมือนกันนะครับ สภาพสวยๆทุกเส้นนะครับตัวนี้ 255 70 R17 ใส่รถตัวสูงที่เป็นขอบ 17 ได้ทุกรุ่นนะครับปี 24 ตัวนี้อยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทต่อไปเป็นโปรโมชั่นยางใหม่นะครับยางใหม่ Dunlop 26565 R17 นะครับ Gantech AT 22นะครับตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับมีโปรโมชั่น4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทนี่นะครับยางใหม่ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 นะครับ Dunlop ต่อไปเป็นโยโกฮาม่าครับ26565 R17 รุ่น G94 นะครับโยโกฮาม่า26565 R17 นะครับปี 24 นะครับ ปี 24 เป็นยางใหม่นะครับมีตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ 15,000 บาทนะครับ พร้อมใส่ให้เรียบร้อยต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับ จัดส่งให้ฟรีผมออกค่าส่งให้นะครับ ต่อไปเป็นโยโกฮาม่า G94 นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับ 265 60 R18 นะครับ 265 60 R18 เป็น ลายดอก G94 เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 นะครับ ปียางอยู่ไหน นี่ครับ ยางใหม่ปี 24โยโกฮาม่า G94 265 60 R18 ตัวนี้มีโปรเหมือนกันนะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาท ต่อไปเป็น Dunlop AT25 นะครับ 265 60 R18 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวหนังสือดำนะครับ จะเป็นตัวติดรถของ Fortuner นะครับ ตัวติดรถของ Fortuner เป็นยางใหม่ ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 นะครับ ปี 24 ปียางอยู่ไหน นี่นะครับ มันจะมืดนิดหนึ่งครับ มองไม่เห็นเลยฮะ ยางใหม่ปี 24 เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เอาล่วง นี่ครับ สัปดาห์ 32 ปี 24 นะครับ ยางใหม่ปี 24 ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 16,500 บาทครับ 16,500 บาทนะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ต่อไปเป็นตัวหนังสือขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่ติด Revo Rocco นะครับ Revo Rocco 265 60 R18 นะครับ AT25 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาท พร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ สนใจล้อยางตัวไหนโทรมาสอบถามได้นะครับ 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ นี่นะครับขอบรถกระบะขอบ 16 ตัวเตี้ยก็มีหลายตัวเลยนะครับ ขอบ 16 ตัวเตี้ยนี่ครับ Dunlop AT 20 205 R16 เบอร์ตรงนาวาร่าตัวเตี้ยนะครับ เป็นยางถอดป้ายแดงปี 23 นะครับ ยางถอดป้ายแดงปี 23 นี่นะครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆ นะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับ ยางถอดป้ายแดงตัวนี้ ของผมนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นยางถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมทุกชุดนะครับ สนใจตัวไหนโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ 0846923892 นะครับ ยางมีหลายตัวให้เลือกนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ